สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ยายตุ๋ยมาอีกแล้ว มาเก็บ BlackBerry อีกแล้ว วันก่อน มาเก็บไปถุงหนึ่ง กินหมดแล้วพี่น้องจ๋ามันอร่อย ก็เลยต้องกลับมาเก็บอีกรอบ เยอะมาก เยอะมาก เมื่อกี้ที่ไปเก็บอยู่ฝั่งหนึ่งแดด แดดก็เลย ก็เลยหลบ มาเก็บอยู่ตรงนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆ อยู่ในร่มด้วย มันเยอะจริงพี่น้อง ของฟรี เก็บก่อนนะคะ เก็บก่อน <laughs> เก็บ BlackBerry BlackBerry ลูกเล็กๆนี่หวาน เหมือนบลูเบอร์รี่เลย เก็บบลูเบอร์รี่ BlackBerry นี่ ของฟรีพี่น้องจ๋าไม่ต้องเสียเงิน เก็บไปกินได้ ไม่สกปรกนะคะ <laughs> เราก็ไปล้างเอาเนาะ ถ้ากลัวมีมีฝุ่นมีอะไรเราก็ไปล้างเอาพี่น้อง อันนี้หมาหมาเยี่ยวไม่ถึงนะคะ เพราะว่า <laughs> มันสูง มันสูง เก็บซะก่อน อยู่สูงๆมันเอาไม่ถึงก็เก็บเท่าที่เอาถึงนี่แหละ ตอนนี้ยายตุ๋ยอะ ดำหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนแต่หลังคายายตุ๋ยอะ ปีนหลังคาทุกวันทุกวัน เออ มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องจ๋า พวกลูกแอปเปิลก็มีนะ แอปเปิลอ่ะ ต้นแอปเปิลอ่ะเต็มเลย ข้างถนนนะ แต่ยายตุ๋ยคงไม่ไปอ่ะฝั่งนั้นอ่ะ มีทั้งแอปเปิลมีทั้งลูกพลัมพี่น้องจ๋า พลัมก็มี แต่มันต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งยายตุ๋ยไม่ไปหรอก ก็เอาเฉพาะ BlackBerry พอ BlackBerry วันก่อนเก็บลูกพลัมว่าจะทำ chutney ยังไม่ได้ทำเพราะว่า ยังไม่ได้ไปซื้อไอ้นี่ อุปกรณ์ไอ้ไม่ใช่สิเครื่องปรุง เนี่ยรถ กีนี้รถมาพี่น้อง เมื่อกี้นี่มี มีฝรั่งคนหนึ่งเขายืนเก็บอยู่ฝั่งนู้นนะพี่น้องจ๋าเขาเห็นยายตุ๋ยเก็บเขาก็เลยเก็บ สงสัยฝรั่งอยากกิน BlackBerry แล้วมั้งเนี่ย เก็บ BlackBerry เก็บแค่นี้พอพี่น้องจ๋า นี่ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วจ้า